อย่าซื้อรถมือสองเพราะมันซื้อไปแล้วไม่จบถ้าเกิดไม่ได้ดูคลิปนี้เดี๋ยวมอสพาดู อย่างแรกเลยนะ ต้องลองสตาร์ทเครื่องดูว่าเครื่องสั่นไหมอย่างตัวเนี้ยรถอายุ สิบสาม ปีแล้วเป็นเครื่อง สาม สูบด้วยสภาพแบบนี้นะ ยังนิ่ง ๆ อยู่เลย แล้วพลาดไม่ได้เลยนะ ในส่วนของโครงสร้างต้องมาดูในส่วนของตัวน็อตเม็ดอาร์คฝากระโปรงเบ้าโช้คหรือว่าคันต่างๆนะ ตรงเนี้ยต้องเช็คทุกจุดเลยเพราะเกิดมันแบบบิดเบี้ยวไม่สมบูรณ์เนี่ยแสดงว่ารถโดนมาแน่นอนถ้าเกิดเป็นไปได้นะ ให้ลอง test drive ดูด้วย จะได้รู้ว่า feeling การขับขี่ของรถคันนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ช่วงล่างเบรกมีปัญหาไหมหรือว่าในส่วนของตัวลมเนี่ยเข้าห้องโดยสารหรือว่าเสียงพื้นเนี่ยเข้าห้องโดยสารหรือเปล่า และไม่พอนะ ตรงนี้เราต้องดูในส่วนของใบตรวจสภาพด้วยอย่างนี้นะผมใบตรวจสภาพจากบริษัทกลางเลย Chic Inspection นะครับเปิดมาปุ๊บนี่เขาจะมีบอกหมดเลยนะว่ารถคันไหนเลขเครื่องเลขตัวถังอะไรต่างๆ มีให้ครบเลยครับผมเลขไมล์นี่เลขไมล์แท้นะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันโลเราได้คุณภาพระดับ ห้า ดาวมาเลย ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในโครงสร้างเครื่องยนต์และมีเหตุผลรองรับด้วยว่าทำไมถึงได้ ห้า ดาวไม่พอ ตรงเนี้ยเราตรวจกันถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลย อันนี้คือฉบับย่อนะ นี่ได้ ห้า ดาวทุกจุดเลยครับ แล้วถ้าเกิดใครอยากได้รถคุณภาพแบบนี้นะ มาดูที่ Starcar ได้เลยครับ